เข้าวงมา ต่อนครนายก จกขึ้นมาแล้วตีติดโอ้โห ได้สองแต้มในสนามครับผมใบนี้เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของอับสำชัญได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนโดยพี่เจมแม่กองครับผมนะ ในทีมของอับสำชัญ ห้าต่อศูนย์ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้พี่เจมเข้าวงมา จะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหนให้กับอับสำชัญครับ ลูกนี้จบขึ้นมาครับ โอ้โหใบนี้ ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับห่างจากแกนประมาณศอกหนึ่งครับผมนะ เอาครับพี่เอี่ยวครับ มือขึ้นของทีมแอดแพร่ จบขึ้นมาคุมโซนนะครับตึบแล้วลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีโอ้โห เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ แม่ใบนี้คุมโซนดีเลยทีเดียวฮะ เอาครับเรามาดูครับผมต่อนครนายกมือตีของทางนั้นอับสำชัญนะฮะ ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เข้าวงมา ต่อนครนายก จกขึ้นมาแล้วตีติดโอ้โห ได้สองแต้มในสนามครับผมใบนี้ เรามาดูผมภาพช้าฮะ ตึบ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ พี่เอี่ยวครับจบขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับแล้วลูกนี้ต่ำไปครับผมนะ งัดขึ้นนิดงัดขึ้น โอเค เอาครับเราดูครับพี่เอี่ยวลูกนี้เข้าวงมา โอ้โหลูกนี้นี่ชิงมาเปลี่ยนครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับต่อนครนายก มือตีของอับสำชัญครับผม ตีโดนรับสองตีติดรับสาม เข้าวงมา ลูกนี้ จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหได้สองแต้มในสนามไปฮะใบนี้ นี่ครับปาชูอับสำชัญครับผมนะผู้จัดการทีมก็มานั่งเชียร์ หัวสนามเลยฮะ ปาชูเดชสิงห์สุวรรณนะครับผู้จัดการทีมของอับสำชัญธนบุรี นะครับ ครับลูกนี้ drop ขึ้นมาคุมโซนนี่เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องวัดก่อนครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ใครจะได้ฮะ พี่ต่อนี่ก็ต้องวัดก่อนนะครับผม เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับพี่ต่อนครนายกฮะ น่าจะตีนะครับดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนด้วยครับผมใบนี้ เอาครับเข้าวงมา ลูกนี้ต่อนครนายกตีโอ้โหต่ำไปหน่อยครับผมใบนี้ อือหือ น่าจะยังเสียแต้มอยู่ครับผมต้องให้พี่เจมส์ตีฮะ เอาครับเรามาดูครับผมพี่เจมแม่กองตีโดนรับสองตีติดรับสามครับผมใบนี้ เข้ามา ลูกนี้พี่เจมส์จกขึ้นมาแล้วตีโดนตามโอ้โหใบนี้ต่ำไปฮะ คนที่นั่งอยู่หัวสนามครับใส่แว่นนี่เป็น ป่าชูเดช สิงห์สุวรรณนะครับผมนะประธาน ชมรมเปตองของอัสสัมชัญธนบุรีรุ่นสิบนะครับ ก็โอ้โหวันนี้นี่มาเชียร์นี่ข้างสนามเลยเชียร์ลูกทีม นะ ลูกนี้พี่เจมส์จบขึ้นมาครับ โอ้โหใบสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนได้ดีฮะแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ แม่ มาเปลี่ยนได้ลูกสำคัญด้วยฮะ เอาครับเรามาดูครับผม พี่แอดแพ้ครับคนนี้นี่เคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ โจกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหแม่นเหมือนกันครับผมแอดแพ้ ต้องดูภาพช้าครับผมนะดูเหมือนไม่มีอะไรฮะแต่ปล่อยมือไปแล้วโดนเต็มใบเลยครับผมเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับแล้วดูใบนี้ครับจะขึ้นเก็บแต้มครับ drop ขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้เก็บแต้มที่สองได้ด้วยโอ้โหเอาครับถือว่าครบเครื่องครับผมพี่แอดแพ้ เอาครับขึ้นมาเก็บแต้มที่สองได้สกอร์เลื่อนเป็นสามต่อห้าครับผม